ในโลกที่คนเข้าแอปแชทมากกว่าการโทรหากัน ในยุคที่การจะโทรหาใครสักคนต้องส่งข้อความไปถามก่อนว่าสะดวกรับสายไหม หรือในยุคที่โลกทั้งใบมันเล็กนิดเดียว จนคุณสามารถติดต่อคนทุกคนทั่วโลกได้สะดวกและก็รวดเร็ว แต่ก็ยังมีคนบางคนนะคะที่ชอบการสื่อสารแบบเดิมๆมากกว่า ไม่ชอบแชท ไม่ชอบส่งข้อความ ไม่ชอบโทร แต่ชอบการเจอหน้ากันจริงจังมากกว่า ซึ่งการได้เห็นหน้ากันตัวเป็นๆชัดๆเนี่ยมันก็ดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นบุคลิก ท่าทางสีหน้าแววตาแล้วก็ปฏิกิริยาของคนคนนั้นด้วย แต่ถ้าคุณจะต้องรอทุกๆ ครั้งให้เจอหน้าเขาเพื่อที่จะสื่อสารอะไรบางอย่าง มันอาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆไปก็ได้นะคะ เช่นถ้าวันนั้นคุณเห็นรูปของเขาผ่านโซเชียลมีเดียแล้วคุณอยากจะทักไปบอกเขาจังเลยค่ะว่าวันนี้คุณดูดีจังเลย แต่ไม่อยากจะเอิกกระเริกหรือว่าแสดงตัวมากเกินไป แล้วคุณก็เลยลองส่งข้อความไปหาเขา บอกให้เขารู้ว่าวันนี้คุณดูดีจังเลย แทนที่จะต้องรอให้เจอหน้ากัน ซึ่งไม่รู้จะเป็นอีกเมื่อไหร่ เพียงแค่ข้อความสั้นๆ ง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำให้คนที่รับสารเนี่ยรู้สึกดี รู้สึกเขิน รู้สึกหน้าแดง แล้วก็รู้สึกนึกถึง รู้สึกคิดถึงคุณได้เหมือนกัน แต่ก็ยังมีคนอีกบางประเภทนะคะ ที่ชอบส่งแต่ข้อความอย่างเดียวค่ะ ไม่ส่งภาพ ไม่นัดเจอ ไม่โทรหา ไม่อยากสื่อสารในด้านอื่นๆ ซึ่งคนแบบนี้ก็ดูจะแปลกประหลาดแล้วก็ไม่น่าคุยต่อนะคะ เพราะสุดท้ายถึงจะเริ่มด้วยการแชทแต่มนุษย์ก็ยังต้องการการสื่อสารแบบเจอตัวนะคะ ต้องการเจอหน้ากันตัวต่อตัว ต้องการเชื่อมโยงปฏิกิริยาเชื่อมโยงความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง แบบที่มนุษย์ปกติเขาทำกันไม่ใช่ robot ค่ะ และแน่นอนค่ะ ในเมื่อคุณยังเป็นมนุษย์ไม่ใช่ robot หรือว่าแชทบอทหรือว่าหุ่นยนต์ที่เอาไว้แชทครูบูเก้ก็อยากให้คุณลองนำสามเทคนิคนี้ไปใช้ให้คุณแชทเก่งขึ้น แล้วก็ได้รับความสนใจจากการแชทของคุณได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อแรกค่ะ เพิ่มมูลค่าให้กับข้อความของคุณซะค่ะ ถ้าคุณยังเป็นอีกคนหนึ่งที่ถามคำถามเดิมๆทุกๆวันคำถามเดิมๆที่แสนจะน่าเบื่อไม่มีความคิดสร้างสรรค์ทุกๆวัน สวัสดีค่ะ ตื่นนอนหรือยังคะ หลับสบายไหมกินข้าวกับอะไร วันนี้ทำอะไรบ้าง คำถามน่าเบื่อเหล่านี้นะคะ มันแสดงออกถึงว่าคุณน่ะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ และคุณก็ยังอยู่ในอารมณ์ที่ไม่สนุกสนาน เพราะว่าคุณจะคิดไม่ออกว่าคุณควรจะถามอะไรในฝ่ายตรงข้าม และยังอยากจะให้ฝ่ายตรงข้ามตอบอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกสนุก ตอบอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขแล้วก็สบายใจมากขึ้นด้วย ซึ่งเรื่องแบบนี้นะคะครูบูเก้โดนบ่อยมาก เพราะว่าตัวครูเองเนี่ยเป็นคนคุยเก่ง พูดเก่ง แล้วก็สรรหาเรื่องต่างๆ มาเล่ามาคุยได้อย่างมากมาย ก็มักจะมีบางคนที่ส่งคำถามน่าเบื่อน่าเบื่อแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็คาดหวังให้ครูเนี่ยสร้างความสนุกสนานให้กับเขาอ่ะชวนคุยสิ ว่าไปสิ มีอะไรจะเล่าก็ว่ามา เอ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ต้องการอะไร ฉันไม่ใช่รายการวิทยุ แล้วเธอก็ไม่ได้จ่ายสตังค์ที่จะคุยกับฉันด้วยนะ สติจ้ะ ซึ่งถ้าคุณคิดไม่ออกนะคะว่าจะทักว่าอะไรดี แต่ว่าอยากทักอยากคุยเหลือเกิน คุณสามารถส่งภาพสวยๆที่แสดงความหมายดีๆให้กับคนที่คุณอยากคุยด้วยก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากจะทำให้มันพิเศษมากขึ้น ลองใช้เป็นภาพที่มีความสำคัญระหว่างคุณกับเขา ใช้เป็นภาพที่มีความเชื่อมโยงเรื่องราวระหว่างเขากับคุณ มันจะได้ความรู้สึกที่ดีงาม มันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งและก็รู้สึกดีขึ้นมากได้ค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่คุยไม่เก่งนะคะ แล้วอยากจะรู้ว่ามันมีประโยคอะไรคะครูบูเก้ที่สามารถเอาไปปรับใช้กับการคุยแชทของคุณได้บ้าง อีบุ๊ก หกสิบเก้า ข้อความสร้างเสน่ห์ผ่านแชท Classy Message แชทให้ดูดีง่ายๆ แค่ปลายนิ้วของครูบูเก้ช่วยคุณได้ค่ะ เพราะว่าครูได้รวบรวม หกสิบเก้า ข้อความเด็ดๆนะ จากความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของครูในฐานะที่ปรึกษาด้านความสัมพันธ์และการสื่อสาร ออกมาเป็น หกสิบเก้า ข้อความที่คุณเอาไปปรับใช้ในการคุยแชทของคุณ ให้น่าสนใจให้ดูดีขึ้นได้ แล้วก็เป็นข้อความที่ส่งผลโดยตรงกับความรู้สึกของคนอ่าน สามารถเอาไปต่อยอดความสัมพันธ์ของคุณให้ก้าวหน้าไปได้ และพิสูจน์มาแล้วว่าได้ผลจริงค่ะ ใครสนใจนะคะ อีบุ๊ก หกสิบเก้า ข้อความสร้างเสน่ห์ผ่านแชท Classy Message ของครูบูเก้ก็ทัก inbox ครูมาได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือการลดเครื่องหมายคำถามออกจากข้อความแชทของคุณซะค่ะ แทนที่คุณจะถามคำถามเดิมๆน่าเบื่อนะทำอะไรอยู่คะ กินข้าวหรือยังคะ เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมคะ ก็ลองเปลี่ยนเป็นเรื่องราวของคุณ ลองเปลี่ยนให้คุณเป็นคนได้เล่าเรื่องราวอะไรให้เขาฟังก่อนค่ะ เช่นวันนี้คุณออกไปกับเพื่อน คุณไปเจออะไรมาแล้วคิดถึงเขา คุณก็กลับมาบอกเขาว่าวันนี้ไปเจออันนี้ แล้วคิดถึงคุณเลยถ่ายรูปมาฝากค่ะ วันนี้ไปเห็นร้านนี้น่ากินมากเลยรู้สึกว่าเราน่าจะใช้เวลาร่วมกันได้ หรือว่าคุณออกไปเห็นสิ่งของสิ่งหนึ่งแล้วก็นึกถึงเขาเลยซื้อมาฝากเขา แล้วเราก็จะนัดเจอกันเพื่อเอาของสิ่งนี้ไปให้เขา สิ่งเหล่านี้นะคะมันเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กับเขา มันแสดงออกถึงการที่คุณคิดถึงคุณอยากเจอเขา แล้วคุณก็อยากที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันกับเขา เป็นการส่งต่อพลังงานดีๆในตัวคุณให้กับเขาได้อีกด้วยนะคะ ข้อที่สามค่ะใช้ทักษะในการสื่อสารของคุณให้เป็นประโยชน์ในการสร้างมาตรฐานความเป็นคุณให้เขาได้รู้ เพราะข้อความก็คือข้อความนะคะ คือตัวอักษรเรียงกันที่อาจจะไม่สามารถแสดงความรู้สึกได้มากนัก ไม่เหมือนกับการได้ยินเสียง ซึ่งน้ำเสียงสามารถบอกถึงอารมณ์ของผู้พูดได้ด้วย เช่นถ้าคำถามคือว่าหิวไหม ถ้าคุณตอบว่าไม่หิว อาจจะหมายถึงว่าคุณไม่หิวจริงๆ แต่ถ้าคุณตอบว่าไม่หิวอ่ะอาจจะหิวอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่มาก แต่ว่าถ้าคุณตอบว่าไม่หิวแน่นอนนะคะคำตอบคำนี้คือหิวแน่นอนจริงไม่จริงคะหรือว่าคุณมีคำตอบไม่หิวแบบไหนส่งมาบอกครูบูเก้บ้างนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณกำลังสื่อสารผ่านข้อความ มันจะดีกว่ามาก ถ้าคุณสามารถใช้อีโมจิหรือว่าใช้สติกเกอร์ควบคู่กันไปด้วย รูปหน้ายิ้ม รูปหน้าหัวเราะ รูปหน้ามีความสุข หรือว่ารูปหน้าเจ้าเล่ห์รูปวิ่งอะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ เพราะคนที่อ่านค่ะจะรับรู้ถึงความอารมณ์ดี รับรู้ถึงความสนุกสนาน รับรู้ถึงความสนุกในการสื่อสารกับคุณ ช่วยสร้างเสน่ห์ในการแชทแล้วก็ช่วยให้เขาได้เข้าใจความหมายในสิ่งที่คุณพูดได้มากขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าการสื่อสารเป็นอีกทักษะที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าคุณเปิดใจเขาได้คุณอยากจะเปิดอะไรก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าใครสนใจ อีบุ๊กนะ หกสิบเก้า ข้อความสร้างเสน่ห์ผ่านแชท Classy Message ของครูบูเก้ก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ